แต้มพันเจ็ดอะไรนะจ๊ะอีอีมา ไปครับผม เมื่อกี้เล่นกับคุณ <laughs> อะไรนะจ๊ะอีอีแต่ว่าลืมอัดว่ะท่านผู้ชมโอ้เซ็งเลย โอเคแต่ว่าก็มีผู้ชมเข้ามาดูนะเมื่อกี้ โอเคเอาละมาถ้าอย่างนั้นก็ ไงดีครับ โอเคเออก็มีเพื่อนๆถามนะครับว่าผมชอบกินแบบเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องเป็นชามะนาวหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเพราะปกติเอ่อนักเล่นหมากรุกจะชอบกินชามะนาวจริงๆผมก็ชอบชามะนาวจริงๆนะผู้ชมแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับหมากรุกนะอันนี้คือชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะ ชอบชามะนาวแต่ว่าผมไม่ได้แค่บอกว่าชามะนาวอย่างเดียวนะก็คือ ชอบแบบ ตระกูลชาครับเออประมาณนั้นใช่ชาที่ชอบก็คือจะมีชามะนาวชาเขียวก็ชอบนะครับแล้วก็ชากุหลาบอะไรเงี้ยเออชากุหลาบก็น่ากินแล้วก็ชามะลิหอมๆก็ชอบเหมือนกันนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ถามนะอืม โอเคโอเคเฮ้ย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  ตรงกลางมันเล้าหรือจังเลยว่ะ อ่ะดันไปอีกหนึ่งตัว น่ากินจังเลย นะเดี๋ยวเอาเรือมาใกล้ชิดหน่อย เอาละได้เวลาจัดการ กิน ทิม พอมาเขาถอยเราก็จะทิมเบี้ยไงชั่วร้ายอีกแล้ว ทิมเบี้ยอ่าไงยึดพื้นที่ ยึดพื้นที่ได้อย่างสวยงาม กินครับ ผูกครับผม รู้สึกว่าด้านขวาเขาเริ่มอ่อนแอแล้วว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปกระทุ้งหน่อยดีกว่า กระทุ้งกระทุ้ง อ่อนแอแล้วสินะไปก็เตรียมกระทุ้งแล้ว ทิมโคนดันมา อืม อะไรไม่ป้องกันพี่จะดันโคนลงขึ้นไปตรงอ่า แล้วก็ต้องหนีสินะ ใคร เอาไงดี ถ้าดันขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องเอาโคนมานะครับผมเอาม้าโดดขึ้นไปก่อนดีกว่า เอาม้าโดดขึ้นไปก่อนนะครับ ใช่เดี๋ยวผมจะเอาม้ากินสองไปเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวกระเถิบไปหนึ่งตาใจเย็นใจเย็น มันยังรุนแรงไม่พอนะครับใจเย็นเดี๋ยวเอาจัดการให้แม่งรุนแรง เฮ้ยเอาว่ะมาตรงนู้นแล้วเหรอฮะต่อครับเรือ เผื่อคุณเขาจะหนีนะครับ <laughs> คุณหนีจริงด้วยเว้ย ทิ่มขึ้นไปตรงๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาจะเอาเบี้ยกินวะ หรือว่าเขาจะดันโคนมาตรงๆผมไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม่ลองไม่รู้อ่าลองดูก่อน อาจจะดันโคนลงมาตรงๆก็ได้นะครับนั่นไงว่าแหละงั้นผมกินตัวนี้ไปก่อน อ่าตามแผนผมเลย เปิดลูกครับ โอเค ไงดีนะไงดีนะ อ่ะ เอาโคนกินแล้วกัน รอให้เรือเขาแบบมัน นั่นแหละโอเค ไปครับโคนเราขึ้น ไปครับตบม้าดีกว่า เดี๋ยวเราจะลุกกินเรือท่านผู้ชม มีบังด้วยเว้ย แต่ยังไงเราก็ลุกได้อยู่ดีท่านผู้ชมเพราะว่า ขาม้าพี่มันยาว นั่นแน่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ถอยมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน กินก่อนครับใจเย็น เราจะต้องเอาให้ให้มองมองไปเลย ยังไม่กินเรือแล้วกันนะครับ เฮ้ยกินเลยว่ะกินครับ กินม้าดิครับใจเย็น เพราะว่าถ้าไม่กินม้าเดี๋ยวเขากระโดดลุกกินโคนได้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ม้าเขาจะต้องโดนหม่ำอีกตัวหนึ่ง อืม ลุกไปก่อนหนึ่งที่ ตัวนั้นป้องกันเหรอ ไปอีกตัวแล้วกันครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ถอยมากินครับ ไปครับเม็ด กินเม็ดแล้วก็กินตัวนี้หรือ ไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับ ไปครับ ไปดัน กินครับ ดันขึ้นไปครับ กินลุกเข้าไปครับ หงายเข้าไปครับ อืมฮึอืมฮึ ลุกอีกทีลุกอีกทีอ่ะผมกินตัวนี้แล้วกัน โอเคอ่ะลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป อืมแต้มนี้อันตรายมากครับ โอเค อ่ะดันขึ้นไปหนึ่งตา ลุกเข้าไปหนึ่งที ไปครับโคน โอเค อ่ะลุกไปหนึ่งทีครับ ให้เขาเดินลำบากหน่อย อืม หนึ่งที ไปครับโคน ไปครับโคน อืม ยังไม่ดีเว้ย อ่ะ ชักหนีไปก่อน ชักเรือนี้ได้หนึ่ง ไปครับ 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 ไป กินแม่งเลยดีกว่า ไปครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ปิดครับผม อือฮึ ไป เต็มตัวครับ เต็มตัว ลุกเข้าไปครับ เฮ้ย ไม่ใช่ลุกเข้าไป จ่อไว้ จ่อไว้ อ่า โอเค อืม อ่ะ กระเถิบหนึ่งตา ดันลุกขึ้นไปครับ โอเค ไป ดันขึ้นไป ไปครับผม อืม ไป นับแล้วนิ่นแน่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนะท่านผู้ชม ผมกระเถิบมาตรงนี้นิดนึงดีกว่า อืม ลุกเนี่ยเขาน่าจะปิดป่าวะ อ่ะ ผมเอาตัวนี้บังแล้วกัน โอเค ลุกเข้าไปครับ ไปครับ อือฮึ ไปครับ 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 อือฮึ ไปครับ โอ้ จะมาลุกสอดไส้เว้ย บังครับบัง ไปครับเบี้ย ไปครับกำแพงเบี้ย ไปครับไม่ให้หนีหรอก ไปครับ ลุกหนึ่งทีไม่ได้ด้วย อ่าอ่าลุกตัวนี้เป็นหนึ่งทีแล้วกัน ไปครับผม ไป โอเคดันขึ้นไปครับ ไปครับ ติดเบี้ยตัวเองสินะ โอเค ลุกเข้าไป เสร็จแล้วอีกทีเดียวเขาแพ้แล้วท่านผู้ชม เรือป้องกันไม่ทันติดเบี้ยตัวเอง ลุกครับ โอเค